ครับเริ่มเกมครับ ทีมชาติสปปลาวนะครับก็มาในชุดสีขาวนะครับ เจอกับมองโกเลียในชุดสีน้ำเงินนะครับ เกมนี้นี่แฟนบอลของ มองโกเลียนี่เข้ามาชมกันแน่นเลยนะครับ
ก็หวังเหลือเกินครับที่จะมีแต้มโดยเฉพาะสามแต้มก่อนที่ จะกลับไปยังประเทศของพวกเขาครับ
โอ้แล้วจังหวะนี้อ้าวจุดโทษหรือเปล่าครับโอ้ไปรั่วแบบนี้เอาละครับลาวได้จุดโทษครับ บุญพระจันทร์ครับวิ่งมาลูกนี้แล้วซัดเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสปปลาวขึ้นนำมองโกเลียจากบุญพระจันทร์ครับ
ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับสปปลาวครับออกนำอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็พวกเขาดีใจ ส่งผลกระทบแล้วก็แรงสั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดีครับ ไม่เปิดโอกาสให้ทางมองโกเลียได้ เจาะเข้าไปลุ้นทำประตูง่ายๆครับ
เอาแล้วลูกนี้เล่นอะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้เล่นอะไรครับสรลักษณ์ชิลาวงศ์ลูกไม่มีอะไรเลยครับไปปล่อยให้บอลเข้าประตูไปเฉยเลยครับโอ้ โอ้ลูกนี้งงกันทั้งสนามนะครับ โอ้ต้องขอโทษเพื่อนแล้ว
เป็นคน ส่งแล้วก็ทำให้บอลเข้าประตูในจังหวะเมื่อสักครู่ครับ
ครับเวลายังเหลือเยอะครับสปปลาวก็มีความมุ่งมั่นเหมือนกันนะครับที่ต้องการชัยชนะในนัดนี้ครับกับสามแต้มแรก เอาแต่จังหวะนี้มองโกเลียตัดได้แล้วยังขุกขิกกันอยู่บอลล้นมาแล้วจังหวะนี้เข้าขวายิงเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งมองโกเลียขึ้นนำครับจากทางด้านหมายเลขหกนะครับโอยุนโบโอยุนตุย่าครับโอ้พลาดเสียสมาธินิดเดียวโดนแซงเลยครับ แหน่งนะครับเซนเตอร์สปปลาวได้สวนครับโจนี่แหวนประเสริฐไหลมาสวยครับ บุญพระจันทร์บุญพระจันทร์เปิดเสาสองเน่งเน่งมงลูกนี้ปัดได้แถวสองไม่มีครับโอ้โห
ครับทั้งสองทีมมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับมองโกเลียถอดเอาหมายเลขสิบสี่ ยันสลิกมาริคานออกแล้วก็ส่งหมายเลขเจ็ดครับมากันยากันโบลงมาแทนครับ
เอาตัวเดียวแป๊บนึงครับโอ้โหสปลาวครับตีเสมอได้สำเร็จครับ สองประตูต่อสองเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้นิดนึงครับว่าใครเป็นคนทำประตูแต่ยืนยันครับ ตีเสมอแล้วครับสปลาวครับโอ้โหต้องอย่างนี้ครับ
กลางฮับออกตัวหนึ่งแล้วเรียกเป็นลิ้น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แทน ถ้าหากว่ายังจะเอาเอกมัยคำหน้าอยู่
กลางครับจะเป็นไผ่บุญพระจันทร์ในกลางครับ
ว่าในตอนนี้คือคือมีอนุสรณ์
เอาละเข้าขวาจังหวะนี้บุญพระจันทร์ ยิงเอ้าเข้า
เรียบร้อยโอ้โห
ประตูนะท่านผู้ชมจังหวะยิงของบุญพระจันทร์บุญกองโอ้สวยงามประตูนี่ กำลังว่ากันจะทอดแผ่นดีสุดท้ายบุญพระจันทร์ก็สนตอนยิงประตูเข้าไปเลย เอาละทีมชาติลาวนำเจ้าภาพมองโกเลียอยู่สามสามประตูต่อสองแล้ว